เป็นแอร์แล้วโดนผู้โดยสารลวนลาม ต้องทำยังไงดี อันดับหนึ่งเลยนะคะ ขอให้เราเช็คความตั้งใจก็คือเช็ค intention ของผู้โดยสารก่อนนะคะ ว่าเขาอะจะเรียกเราหรือจะอะไรหรือเปล่านะคะเพราะว่าบางวัฒนธรรมการแตะเนื้อต้องตัวมันก็อาจจะเป็นการเรียกก็ได้นะคะ
Okay.
แต่ถ้าหากว่าเรารู้ว่าเขามีความตั้งใจที่จะลวนลามเราจริง ๆ ข้อ สอง เราสามารถที่จะขอเขาให้หยุดการกระทำนั้นได้อย่างสุภาพ อย่ามีคำที่จะเป็นคำผรุสวาทหรือว่าไปด่านะคะ เพราะว่าอันนั้นน่ะมันจะโชว์ถึงความที่ไม่ professional ของเรา ถ้าหากว่าท่านผู้โดยสารน่ะยังลวนลามเราอยู่นะคะ หลังจากที่เราบอกเขาแล้วว่าห้ามทำเด็ดขาดนะคะ ข้อ สาม สามารถที่จะแจ้งหัวหน้าหรือบอกทีมได้ อันนี้โค้ชอยากแชร์ให้ฟังเพื่อนสนิทโค้ชเลยนะคะ ก็คือเป็น Air First Class ปรากฏว่าใน flight อะนะคะ เขาเจอท่านผู้โดยสารเข้ามากอด เพื่อนเขาก็บอกว่าให้ปล่อยอะไร